สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เรากลับมาฮอดบ้านแม่เย็นแล้วนะคะ บ้านค่ะ น้องโมแตดแว่เนี่ยก่อน
แต่แว่
<laughs> แตดแว่
แตดแว่
เปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนฮอดชื่อให้ฉัน แตดแว่ว่านั่น
มาแต่มื้อใดก็มาแต่มื้อแรกเลยบ่
แม่น
มื้อคืนนี่ก็กลับบ่คือนอนอยู่นี่
นอนนี่
นอนเป็นหมู่แม่บ่
แม่นมื้อนี้นอนนี่
เขาเจ้ามีการละเล่นบ่
อ่า ไม่มั่นใจ
อืม
แต่เมื่อคืนนี่บ่มี
เอาก็สิได้มีหมู่ไง หมู่ก็สิหลายตัวป้ามีแต่พัดลมพี่น้อง เบิ่งเด้อของผู้ใดเนี่ย
มีตัวใหญ่น่ะน่าจะเอาไว้แถวแถวๆนี่บ่มี
มวย
นี่มั้งแถวนี้บ่ครับ เออตั้ง
ผู้ใดคือบ่เอาไป
ของพระอาจารย์
พ่อพระมาจากโมงกับพ่อ
น่าจะหกโมงกว่าเพราะหกโมงเป็นวันเว้นพอดหกโมงมันมันเพื่อเพื่อไอ้ พี่น้องบ่ทันมา
จ้ะ
หกโมงกว่าแล้ว
ว่าสิถาฟังพระสวดกันจังซี่
ร้านอะไรนั้นขาย ไม่น่าปิดแค่พรุ่งนี้ร้านนั้นปิด อุ้ย
เบิ่งหม่องเราอยู่แต่กี้เนาะมามากินข้าวนำใดก็สิมาเฮียนน้อยนี่ สิมานั่ง ตกปลาใส่เบ็ดอยู่นี่ ผู้ใดนอนอยู่นี่บ่นี่ เอ้ย นี่พี่น้องเกิดแก่เจ็บตาย บ่ได้รู้ล่วงหน้าดอกเนาะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว พ่อเยอะ แม่เย็น มึงเนี่ยบักพริกเราก็ดกดก บักพริกดกคักมึงดูพี่น้องบักพริก หน่อไม้ก็เกิดเบิ่งดู เลาปลูกอิหยังงามหมดได้กินหมดซุอย่างอะโลด
ผมคิดว่ากันดก
อืมบักพริกก็ดก
เลือกเนี่ย
มึงบักพร้าวเด้อพุ่น บักพร้าวกำลังอันนั่น มึงบักถั่วเลาบักบวบบักถั่ว เอออันนั้นอิหยังพุ่นน่ะไก่บ่เลี้ยงไก่ติ
ไอ้ ไอ้
มันก็จะใส่เบ็ดพุ่นน่ะ จะตกปลาอยู่พุ่นทางพุ่นก็สิเป็นหม้องเลี้ยงไก่
ก็ได้ซื้อตอนนั้น ก็ให้ซื้อคนเลยเนาะเขาปลูก
อันนี้เราปลูกบัว บัวบัวนี่ได้ปลูกบ่ฮึมันเกิดเอง
บัวปลูกครับปลูก ครับพี่ พอเยอะนะ
ตะกี้เรามาเราก็สิมานั่งอยู่แต่เรือนน้อยนี่ล่ะ
ห้อยตีน้ำมือแล้วกัน ไม่เป็นหอยนะ
แต่กี้เราปลูกอันนั้นเด้ปลูกอิหยังก่ออัน
บ่อนี่
อิหยังก่อผักตบบ่
ผักตบที่ว่า
เออแต่กี้เราปลูกอยู่หั่น
ผักตบเราก็ได้ปลูกบ่
แม่น ผักตบก็ปลูกนี่เราเฮ็ดเป็นบ่อเป็นบ่อ เอาอีโมมาเล่นน้ำอยู่นี่ ป๊าดที่
อ๋อไก่
เลาหลาย
ไก่ไก่ในไก่ไข่
เป็นเกษตรเลยคือไม่ได้ซื้อเลยอะ
โอ้เราเลี้ยงไก่อยู่ตรงนี้
ไก่ไก่ไข่ด้วยนี่
โอ้เราย้ายมาพี้ตัวนี้แต่กี้มันอยู่ฝั่งพู้น ไก่ไก่พันธุ์
ไก่
โอ้นี่ล่ะ
ไก่ที่ออกไข่อะครับ
ใช่ที่เพิ่นมาเก็บไปขายน่ะ
โตอุดมสมบูรณ์ดีแท้
อื ม
อ๋อทางฝั่งนี้ก็มี
ที่เราเก็บไข่ไปขายอั่นไปส่ง อืมมีสองคอก โอ้แต่กี้มันอยู่แม่น้ำพู้นบัดนี้เราเลยย้ายมานี่
อยู่นั่ง บอกเขายังไง
มื้อนี้ออกแล้วหน่วยหนึ่ง
สองหน่วย
ใส่สองหน่วยใส่นี่
นู่นนี่อยู่ข้างเสาเสาบังอยู่นี่เป็นยังไง
หน่วยหนึ่ง อ่าเสาบังแล้วก็นู่นอีกหน่วยหนึ่ง
โอ้ อื่นจั่งสิมาเก็บละมั้ง เราเก็บลักเก็บก่อนเพิ่นว่าเรา <laughs> มีปลาพร้อมเด้เจมอยู่นี่ อืมเบิ่งดู แม่เอ้ยเจ้าบ่อยากอายคนติเจ้าคือไปแบบ จั่งซี้ ตอนนี้ก็รอแค่ฟังพระสวด บัวแหม
หอยมันแล้วเก็บหอยจะอ้วน
บัวหั้น
ลงแล้ว
แต่กี้เพิ่นผักตบมัน ตายหมดตอนนี้ อืม
เอาผักตบแล้วปลูกไปที่ไหน
ที่ไปเกียร์เลี้ยงปลานิ่นนี่เองสิใส่ใส่สิ
เลาปลูกอันนี้
ใส่สิเลี้ยงปลานิ่นไง
บ่
ปลานิ่นเห็นปลานิ่นบ่ใหญ่ตัว
ปลาเนี่ยเขาเจ้าเอาใส่อั่นถุงดำบ่ผ้าดำบ่
แต่ถ้าอนุบาลมันก่อนมันต้องใส่ก่อนล่ะ
อ๋อ
ตัวหน่อยก่อนละนึงถ้ามีปลาคออยู่ข้างในมัน
ป๊าดที่เราบ่แม่นบ่แม่นน้อยน้อยเนาะพู้นน่ะโค้งไปพู้นน่ะ
หลายบ่หน่อยดิ
แม่นหลังบ้านหม้องเราจอดรถนั่นก็แม่นอีก แต่ว่าหม้องเพิ่นจะเฮ็ดหม้องเมรุหม้อง หม้องพู้นล่ะ หม้องจอดรถ
ถ้าคุณก็แม่นไปสิเกี่ยวกัน
แม่น ซื้อไว้แล้ว
ถ้าปลาเค็งไปขายให้กัน บ่ได้นะ
นี่ล่ะบ่อนี่ล่ะเลาเลี้ยงปลาแต่กี้น้ำมันท่วมมาฮอดพี้ ไก่พันธุ์ เพียไข่มันแตกมันหัวเขาเพียว้ายเจม
แป้ง
แตกอีหลีมึงดู
ไอ้แป้ง ก็ของพี่อะ
เนี่ย
ต้องสาเป็นไป
เออ
ไข่แท้ง
ไก่ ไก่ขาตัวตาย ขาตัวตายตั้งแต่อยู่นี่
แข้ง ไอ้ขาตัวตาย
โอ้มันออกมาได้จังใดวะ
มันกี่ของกันบ่
ว่ามันคือป่องมาพี่หมองอันนี้มันก็อยู่สูงพี่
นี่จังไง
คันว่ากิ่งออกก็บ่แม่นนะมันบ่มีหูแหม อืม เลี้ยงไก่พันธุ์ เสียงตะเวนจ้า ตอนนี้พี่พี่น้องเพิ่นก็ โอ้สูเบิ่งมาเดี่ยวดู มาเดี่ยว
ซุ่มซุ่ม ซุ่ม
โอ้ยกูมานายคนแท้ซุ่มพะนะ
ซุ่มยอดวิวหลายด้วยเนี่ย
โอ้ยกล้องกล้องซูมไปทางพุ่นพอดีแหม
กล้องกล้องละเอียดสูงวะ
โอ้ยมาเงือดแท้ โอ้ยก็เห็นกล้องอยู่จังได๋จังย่างมานี่กูเงือดแท้เห็นแต่แม่ยายแหลมนี่นางเหี่ยวยืนเหี่ยวบ่เบิ่งหมู่นี่
เอาอัน นี่นแหละเพื่อนตัวทำไม มีผลใหญ่ ยี่สิบสามหนึ่ง
อะไรก่อน
มีผลใหญ่เยี่ยมที่
อันใดวงใด
ทำไม เป็นตอนเที่ยง
โอ้โหเรามาอันนี้
ยี่สิบสามสี่วัน
อืมหมอลำหลายเดือนน่ะ
เรื่องของสั้นลง
ป้ามาได้ขี่รถ สาวน้อยลำเพลินโชว์แท้ เดี๋ยว มาเดี่ยวอีเวนต์กรุ๊ป
เอาพูดถึงเที่ยสาวหน่อยโอ้นี่เพิ่งอุดรเที่ย
ไปไปท่านเขาเตยล่าพอดีไปกรุงเทพมาแต่ฮ่องกงมานะ
ยังมีอุดรยังอยู่วะ
ฮะ
ยังมีอุดรยังอยู่วะ
ไม่ไม่พี่จะบินมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
บินไปใส่อีกคน
มันเก่าละ
แต่ว่าบอกว่าได้สักบ่ได้เด้ มันเต็มแล้วคือ
เอาละนมจ้อยเด้
ไปเลย บ่ฮะบ่หยังดอกผู้ใดสิเป็นบ้าไปเล่นก็บ่แม่นขนาด
เดี๋ยว ให้ถามดูบ่เห็นคนอีหลีติมังหัน โอ้ <laughs> บ่นายแท้
โอ้ยบ่เห็นหรอกมันน้อย
โอ้มันก็บ่เห็นน่ะล่ะมันน้อย <laughs> เจ้านี่แม่ อย่าอวดเด้ออย่าอวดสรรพคุณเด้อบัดนี้เด้อเขาหูหมดแล้ว ถ้าฟังพระสวด ปานโมคือจ่อยแท้วะ
ซอยเหรอเนาะ
จ่อยลงบักคักเลย
อัน แต่แม่ว่าก็สิแตกยังบ่ได้ก็สิก็สิไปอันนั้นสิ บัดนี้